โรงเรียนทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2506 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 414 คน ครูและบุคลากรจำนวน 34 คน เปิดทำการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 7 ห้องเรียน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 6 ห้องเรียน ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการว่าที่ร้อยโทวินยู ศรีบุญเรือง ตราประจำโรงเรียนทุ่งช้าง คือ รูปช้างคู่ชูงวงอยู่เหนือทุ่งนา โอบล้อมด้วยภูเขา มีช่อราชพฤกษ์ล้อมรอบ สีประจำโรงเรียน ชมพู ดำ ดอกไม้ประจำโรงเรียน คือ ดอกชงโค สีชมพู ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งโลก วิสัยทัศน์ พัฒนาวิชาการส่งเสริมผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีมารยาทงาม สืบสานวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม พร้อมเทคโนโลยี มีทักษะชีวิต น้อมนำวิถีพอเพียง เคียงคู่มาตรฐานสากล เอกลักษณ์ ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์ มีจิตอาสา มารยาทงาม คุณธรรมอัตลักษณ์ วินัยดี วิถีพอเพียง เคียงคู่จิตอาสา โรงเรียนทุ่งช้างมีการกำหนดแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีมาตรฐานการศึกษาเป็นเป้าหมาย ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการดำเนินงานตามโครงการหลัก โครงการส่งเสริม และการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยใช้กระบวนการ PDCA ในการขับเคลื่อน 11 นโยบาย 11 จุดเน้น มีผลเชิงประจักษ์ดังนี้ นโยบายที่ 1 โรงเรียนน่าอยู่ จุดเน้นที่ 1 โรงเรียนทุ่งช้างปลอดขยะ และลดการใช้พลังงาน โดยปรับปรุงและพัฒนาทั้งบุคลากรและโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาสีเขียว มีนโยบายและการจัดกิจกรรมให้ความรู้ สร้างจิตสำนึกด้านการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปใช้ในบ้านและชุมชน มีการบูรณาการและสอดแทรกการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วม ส่งเสริมการคัดแยกขยะ ก่อให้เกิดแหล่งเรียนรู้และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จากการนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นโยบายที่ 2 เชิดชูคุณธรรม จุดเน้นที่ 2 โรงเรียนทุ่งช้างเป็นโรงเรียนสุจริต โรงเรียนคุณธรรม มีนโยบายส่งเสริมจริยธรรมนักเรียนที่เป็นรูปธรรมและชัดเจน มีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้และบูรณาการจริยธรรมกับวิถีชีวิตในทุกรายวิชา บุคลากรในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการติดตามและประเมินผล นโยบายที่ 3 ก้าวล้ำภาษาสากล จุดเน้นที่ 3 ครูและบุคลากร โรงเรียนทุ่งช้าง มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงและพัฒนาให้ผ่านการประเมินภาษาอังกฤษในระดับ A2 ด้วยกลยุทธ์แผนงานในการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่หลากหลายตามบริบทของโรงเรียน ด้วยการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการพัฒนาความสามารถทางด้านภาษาของผู้เรียน เพิ่มระดับความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นสื่อสาร และเป็นไปตามกรอบ CFRR
I am thinking about
โดยมีการนิเทศติดตามประเมินผลของความก้าวหน้าในการจัดการเรียนการสอน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย นโยบายที่ 4 ผลงานประจักษ์ชัด จุดเน้นที่ 4 โรงเรียนทุ่งช้าง จัดการเรียนการสอนที่เน้น Active Learning Coding STEM PBL มีกิจกรรม มีโครงการ ส่งเสริมการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 ครูมีศักยภาพในการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ที่ครอบคลุมลักษณะ ทักษะ ความสามารถตามบริบทของโรงเรียน มีกิจกรรมเข้าค่าย ประกวดการแข่งขัน แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ นิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 นโยบายที่ 5 เร่งรัดนิเทศภายใน จุดเน้นที่ 5 โรงเรียนทุ่งช้างมีนโยบายภายในที่เข้มแข็ง มีการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ เพื่อนำมาเป็นข้อมูลสารสนเทศ ในการกำหนดแนวทางการนิเทศ มีการสร้างสื่อและเครื่องมือการนิเทศที่หลากหลาย ตามบริบทที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 และการนำผลการนิเทศไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการประเมินความก้าวหน้าของการดำเนินการ และประเมินผลการนิเทศเมื่อเสร็จสิ้นการนิเทศภายใน นโยบายที่ 6 ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยี จุดเน้นที่ 6 โรงเรียนทุ่งช้าง มีการใช้ DLTV DLIT ในการจัดการเรียนรู้ มีกลไกการดำเนินงาน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ด้านระบบการสื่อสารและเทคโนโลยี ให้สอดคล้องเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน มีการประเมินผลเพื่อปรับปรุงพัฒนา นโยบายที่ 7 เน้นระบบประกันคุณภาพภายใน จุดเน้นที่ 7 โรงเรียนทุ่งช้างมีระบบประกันคุณภาพภายในระดับดีเลิศ ตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน มีแผนการพัฒนาการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการที่สามารถประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพได้ โดยมีผู้บริหารโรงเรียนติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อให้มีคุณภาพตามมาตรและมีผลการประเมินในระดับดีเลิศ ซึ่งโรงเรียนมีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง มุ่งมั่นเพิ่มผลสัมฤทธิ์ จุดเน้นที่ 8 โอเน็ต ในสาระภาษาต่างประเทศ วิทยาศาสตร์ ให้เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 โรงเรียนทุ่งช้างมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนายกผลสัมฤทธิ์โอเน็ต โดยมีการวิเคราะห์หาสาเหตุปัญหาในมาตรฐานการเรียนรู้ที่ต้องปรับปรุงเร่งด่วน มีการกำหนดกลยุทธ์และแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โดยการวิเคราะห์โครงสร้างข้อสอบ Test Blueprint เพื่อวางแผนการเรียนการสอน และมีการพัฒนาบุคลากรในการยกระดับคุณภาพผู้เรียนในระบบการทดสอบ O-NET อีกทั้งสร้างเครือข่ายและจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษาและสหวิทยาเขต นโยบายที่ 9 เด่นประดิษฐ์นวัตกรรม จุดเน้นที่ 9 ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนทุ่งช้าง มี 1 นวัตกรรม การพัฒนา 1 นักเรียน 1 ศักยภาพ ต่อการพัฒนาด้านนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ ตามนโยบายและกลไกของโรงเรียน มีการประเมินประสิทธิภาพของความพึงพอใจของผู้ใช้งานที่มีต่อนวัตกรรม นำผลการประเมินมาพัฒนาปรับปรุงต่อยอด และรายงานผลเพื่อเผยแพร่สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้พัฒนานวัตกรรม นโยบายที่ 10 น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จุดเน้นที่ 10 โรงเรียนทุ่งช้างเป็นสถานศึกษาพอเพียง ที่พัฒนาบุคลากรให้สามารถน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่อย่างพอเพียง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านวิชาการ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม นโยบายที่ 11 พัฒนาเครือข่ายความช่วยเหลือ จุดเน้นที่ 11 โรงเรียนทุ่งช้างเข้าสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล และสร้างความตระหนักในแนวทาง ตามแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ การพัฒนาขีดความสามารถให้แก่ครู บุคลากร และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร รูปแบบการสอน พัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี งานวิจัย และแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภายนอกและภาคีเครือข่าย เพื่อสนับสนุนพัฒนาหลักสูตร กระบวนการเรียน การสอน การวัดผล การประเมินผล ให้สอดคล้องตามคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากล จัดทำรายงาน ประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่การพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศในด้านวิชาการ การสื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคม จากการปฏิบัติตาม 11 นโยบาย 11 จุดเน้น ที่แยบยลได้นำไปสู่การปฏิบัติงานตามมาตรฐานโรงเรียนมัธยมศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 37 ได้อย่างมีคุณภาพและครอบคลุม กลไกการบริหารของโรงเรียนทุ่งช้าง กับ 8 ภารกิจ 37 ตัวชี้วัดของการบริหารงานวิชาการ 7 ภารกิจ 16 ตัวชี้วัดของการบริหารงานงบประมาณ 3 ภารกิจ 7 ตัวชี้วัดของการบริหารงานบุคคล และ 29 ภารกิจ 71 ตัวชี้วัดของการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนทุ่งช้างจะมุ่งพัฒนาตาม 11 นโยบาย 11 จุดเน้น เพื่อการปฏิบัติงานให้ได้มาตรฐานโรงเรียนมัธยมศึกษาอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ขอบคุณค่ะ